มาเลยครับไปเรียกมาเลย
อ๋อ ก็ฐานหมิ่นประมาทโรคจิต
คุณละหมิ่นประมาทคุณรู้จักกับเขาเปล่าคุณมาว่าอะไรเขา
ก็ไม่รู้จักไงก็ถามว่าเรียนมหาลัย
เออแล้วมาว่าอะไรเขา
ก็ไม่ก็
คุณบ้าเปล่า
แล้วทำไมอะบ้าแล้วทำไม
เออแล้วจะบ้าไปทำไมล่ะ
แล้วถ้าบ้าแล้วทำไมอะ
ก็ไปเรียกตำรวจมาดิ
ไม่เรียก
อ้าว
แค่แต่งตัวแบบนี้ก็ผิดแล้ว
มีปมอะไรป่ะครับเนี่ยถามจริงๆ
ไม่มีปมอะไรไม่มีปมอะไรในชีวิตทำไมหรอ
เออ อ้าวแล้วทำไม
ไม่ชอบพวกผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้ไง
อะไรคะคุณอคติ
ไม่ชอบแล้วมาด่าเขาทำไมคุณรู้จักกับเขาเหรอ
ไม่ได้ด่าก็บอกว่าทุเรศเฉยๆทุเรศธรรมดา
เนี่ย
อ้าว
เหรอ
ด่า
แต่คุณอะ
ทุเรศไม่ด่าเหรอ
แล้วแล้วคุณว่าทุเรศไหมล่ะ
แล้วคุณน่ะทุเรศหรือ
ไม่
ทุเรศไหมทุเรศบ้าง
เปล่าเที่ยวแล้วมาว่าคนอื่นเขา
ไม่
แล้วทุเรศ
คุณทุเรศ
คุณ
ไหมล่ะแต่ง
หรือเปล่า
อคติกับพิต
ตัวทุเรศบ้าง
คุณสวยเท่าเขาหรือเปล่า
ตี้เอ็มซี
ไม่สวยเท่าก็สวยไงศัลยกรรม
เออ
เออเรา
จมูกศัลยกรรมจมูกเออ
ไม่ได้ทำไม่ต้อง
ไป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 รีบไปเลย
ทำศัลยกรรมบ้าง
ไปไหนก็ไปไป
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
พี่ไป
ทำไมอ่ะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเดี๋ยวไปเรียก
ไปไหนก็ไปไป
เรื่องของกูกูจะไปไหนมันก็เรื่องของกู
ยามมา เฮ้ยมึงพูดคือมึงกูได้ยังไง
อ้าวก็ไม่ชอบใครก็เรียกมึงกูไงคะ
เราไม่ยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ไปนั่ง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 ตรงนี้
ไม่รู้จักกัน
อารมณ์เสียนี่จะขับรถมา
เดี๋ยว
ก็เมื่อกี้กูก็อารมณ์ดีๆอยู่แล้วพวกมึง
ขับรถจักรยานมาชม
ปั่นจาก
ก็เดินกันสามคนมาถ่าย
อย่าพุ่งค่ะแล้วสามคนตรงไหนคะสองคน
ก็เดินกันตรงนั้นไงสามคนเห็นอยู่เขาปั่นจักรยาน
เดินมาไม่ได้ตรงถนนคุณเดินมาแล้วคุณก็บอกว่าแต่งตัวอะไรทำงานพิตตี้เอ็มซีคุณ
ก็มาถ่ายโปรไฟล์ถามว่าถ่ายโปรไฟล์อะไร
คุณอคติกับทุกคน ถ่ายงานแคร์
แล้วทำไม
งานอะไรอยากรู้
ค่ะ
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับคุณ
ก็อยากรู้เฉยๆทำไม
เอาไปทำไม
คุณมาขี่จักรยานคุณก็ไปเลย
แล้วทำไมอ่ะขี่จักรยานก็ขี่เออแล้วทำไมแล้วทำไม
อ้าว แล้วคุณมายุ่งอะไรเขาคุณมาด่าอะไรเขา
ก็ถามว่าจบเรียนมหาวิทยาลัยอะไร
แล้วทำไม
แล้วรู้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เหรอ
แล้วทำไม
แล้วคุณจะรู้ไปทำอะไร
แล้วทำไมอ่ะ
ประสาทเสียแล้ว
เออประสาทสิ
เออนั่นแหละประสาทไปอยู่ส่วนประสาทไปอย่ามายุ่งอะไรกับคนดีๆก็เลยไป
เออ
เชื่อผมเถอะขอร้องเลยนะอย่ามายุ่งอะไรกับพวกผมเลย
ก็แค่ถามว่าจบมหาวิทยาลัยเรียนเรียนมหาวิทยาลัยรู้
ไม่ค่ะคุณเดินมาคุณบอกว่าแต่งตัวอะไรทุเรศอ้าวแล้วยุบแล้วคุณมาอคติทำไม
ก็ทุเรศไงก็ทุเรศไงแต่งตัวดีอะไร
ทำไมเขามีกางเกงเขามี
อะคะคนเขาถ่ายงานเขามีกางเกง
อ๋อกางเกงอยู่ข้าง
กางเกง
ซับ
ในเหรอ
ทำไม
มีเสื้อคลุมอะไรคุณมายุ่งอะไรอะคะ
อ้าวทำไมคุณบ้าเหรอ
ก็บ้าเออก็บ้า
เออบ้าไปเลย
บ้าก็ไป
ไม่ไปยืนทำไมจะยืนตรงนี้ก็
บ้าก็ไป
เออก็อยู่ไป
คุณจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไปสิไปแต่งตัวก็ไปแต่งสิไปสิ
อ่ะยามมาแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวยามมาแล้ว
ไปแต่งตัวก็ไปแต่งสิ
เมื่อกี้เขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
อารมณ์เสียไม่อยากถ่ายแล้ว
ตอนแรกกูก็อารมณ์ดีๆอยู่แหละพอเห็นพวกมึงแต่งตัวอย่างนี้
ไม่ค่ะพี่เดินมาพี่มองหน้าพี่ขับรถมามองค้อนแล้วพี่ก็มาจอดตรงนี้
ไม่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 
ปั่นจักรยานเห็นแล้วดูแต่งตัวสิเนี่ย
ไม่ไป ไป ไป
ไม่ไป
ไป
กูไม่ไปมีปัญหาอะไรบ้าง
ไปเหอะไปไกลๆเลย
เรื่องของกู
เขาเป็นอะไรอ่ะอยู่ดีๆเขาก็มาด่าเราอ่ะ
เอออยู่ดีๆมากูมามึงมาด่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วมึงมาว่ากูโรคจิตเมื่อกี้ลูกพูดว่าโรคจิต
พี่ อะไรคะ
ผมพูดเองทำไม
พูดว่าโรคจิต มันพูดว่าโรคจิต
เขามาด่าเราไม่
แล้วประสาทด้วย
ไม่รู้จักกับเขาแล้วมายุ่งอะไรกับเขาผม
รู้จัก
ก็ไม่รู้จักไง
ถามจริงๆมายืนด่าเขา
ก็อยากรู้จักไง
เออ ไปยะพี่จัดการที
เดี๋ยวจะล้างมือ
เขามีเจ้าหน้าที่เขามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ครับ
เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะฉี่ เขาเข้าใจว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่รู้
มันไม่ได้มีอะไรที่โอ้
เรามาปั่นจักรยานบ่อยที่เนี่ย
ก็รู้แล้วคุ้ณมา
รู แต่
รู้เหรอรู้เหรอ
ว่าอะไรเขา
แล้วมา
รู้ว่ามาปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ไม่แล้วคุณมาคุณ
ไม่มาด่า
หยุด
ไม่รู้จัก
ทำไม
พูดหยุดให้มันพูดคนเดียวให้มันพูดคนเดียวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง
เขาคุณมาว่าอะไรเขา ให้มันให้มันใคร
น่าไปล้างมือค่ะ
ไปทำไปทำเอาไปไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยน
ไปล้างมือแล้วรีบไปเลย อ้าวเนี่ยดูดิ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนที่อื่นก็ได้
ไปเปลี่ยนที่
ดูดิ
เดี๋ยวไปถ่ายงานที่อื่นก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องที่นี่
ไปเปลี่ยนที่
เออพี่ไปถ่ายงานที่อื่นเถอะ
ไปเปลี่ยนที่อื่นก็ได้แล้วอยู่ดีมาโหมาด่าอะไรอคติทุกคือแบบแม่งแบบ
แม่งเอาแม่งด่าแม่งเอาแม่ง
พี่อคติกับทุกอาชีพ
แล้วคุณมาหาเรื่องเขาทำไม
แม่งนะแม่ง
คุณมาหาเรื่องเขาทำไมคุณจะปั่นจักรยานคุณมาจอดยืนด่าขับมาปั่นมาก็มายืนด่า
โรคจิตอีกต่างหากสองเลยนั่นโรคจิตอีนี่แม่ง
พี่อคติกับทุกอาชีพพี่บอกว่าหนูแต่ง
ไม่อยากอติกับทุกอาชีพแต่อคติแต่พวกแต่งตัวโป๊ดูแต่งตัวดิ
ไม่พี่อคติกับพริตตี้เอ็มซี เอามาถ่ายงานปะคะนี่ก็พี่ช่างกล้องปะ
โป๊ตรงไหนวะ โป๊ตรงไหน
ดูนมสินมล้นออกมาครึ่งเต้า
คะ
เอาก็เขาถ่าย
แล้วน่ะ
เออ
เออไปถ่ายแบบโปรไฟล์อะไรอ่ะสมัครงาน
เออแล้วจะรู้ไปทำไม
คุณอย่าไปยุ่งเลย
ก็อยากรู้ไง ก็อยากรู้ว่าพวกแต่งตัวอย่างนี้เขาทำงานอะไร
พี่ทำไมเขาเป็นแบบนี้ไม่รู้จักแล้วเขามาด่าเราทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ตามไปอีกอ่ะเดี๋ยวมันก็ตามปั่น
เออ
คุณก็ไปสิคุณก็จะไปเปลี่ยนชุดไม่ใช่ก็ไปเปลี่ยนสิ
จักรยานไปอีกอ่ะ ไม่รู้จักไม่รู้จักกับน้องผมมายืนด่าน้องผมอยู่เนี่ย
โอ้
ปั่นจักรยานมาก็ด่ามาจอดรถด่าอีก
แล้วคุณด่าเราป้าคุณด่าเราป้าคุณด่าว่าโรคจิตแล้วคุณก็ด่าว่า
อ้าวคุณด่าก่อน
แล้วคุณมาว่าอะไรน้องผมล่ะไม่รู้จักกันแล้วมาว่าอะไร
ก็บอกว่าแต่งตัวทุเรศไง
พี่เอาเขา
ประสาทเสียหรือ
ทุเรศ
ไปได้ไหม
เปล่า
ปะล่ะแต่งตัวทุเรศปะล่ะดูสิ
จะจะทำงานต่อ
ไหนคะมีกางเกงซับ
แล้วดูใส่เสื้อดิน่ะ
เนี่ย
ไม่เป็นไร
คือหนูจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปทำงาน
จะเปลี่ยนชุดก็ไปเปลี่ยนสิป้าไปเปลี่ยนป้า ให้ไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอีก
เดี๋ยวถ้าตามผมมาอีกนะโดน
จะเอาเบอร์โทรไม่ใช่เมื่อกี้บอกจะเอาเบอร์โทรบอกว่าชื่ออีฟไงชื่ออีฟจำไว้ชื่อ
ไปไปไป
ไม่ได้อยากรู้จักทำไมมันมีคนแบบนี้มา
อีฟ
เออ
โรคจิตแค่นี้ก็ คือแบบ แล้วมันจะรู้ไปอะไรอ่ะ
โหนี่เหรอนี่เหรอมอกรุงเทพ โหยเหี้ย
เมื่อกี้ปั่นจักรยานมาแล้วก็แบบทำจะขับชนแล้วก็ด่าแล้วเราก็เลยแบบโอ้สงสัยไม่เป็นไรหรอกมั้งพอมาถึงนี้มันก็จอดด่า พอจะเข้าห้องน้ำมันก็มาถามนู่นถามนี่
แหละ
มันว่างมากเลย
มาถ่ายงานค่ะแต่โดนด่า <laughs> นี่แต่งตัวเรียบร้อย <laughs> แต่โดนด่าเฮ้ยพี่คือแบบเดินวนมาใช่ปะ
เออแม่งอคติ เนี่ยมัน
เดินวนอ้าว
เหมือน
ปล่อย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะยังด่าอยู่อ่ะ
เหมือนคนบ้า อ่ะ ปล่อยมัน
พี่พี่รู้ไหมเขาวนมาหาเขาเดินเขาวนมาเขามองตาค้อนเป็นพริตตี้เหรอนี่นี่อะไรนะเพื่อนก็เป็นพริตตี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเขาเกลียดอาชีพแบบนี้เขาเกลียดอาชีพพริตตี้ เอ็ม ซี ที่มาแต่งตัวแบบนี้อ้าวอันนี้คือแบบอะไรอ่ะ
ไม่เราว่าเขา ช่างมันเถอะแบบ
มันแค่ถ่ายงานประชุด